ารบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมนต์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูแนวโน้มสักหน่อย เตรียม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กราฟมาเยอะเหมือนกันวันนี้
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
มาขึ้นตามที่เราเตรียมมาเลยดีไหมคะรูปแรกนี่ก็คือเป็นปัจจัยทั่วไปใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ว่าจะต้องติดตามในเรื่องของอะไรบ้าง
ค่ะ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับในตัวสไลด์แรกที่เตรียมมานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่เกี่ยวกับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างในสัปดาห์นี้เองค่ะ ที่เราต้องตามเลยอันแรกก็จะเป็นปัจจัยภายในประเทศ ก็คือในเรื่องของค่าเงินบาท
ค่ะ
ซึ่งถือว่าสำคัญมากนะคะ ก็คือว่าวันนี้จะมีการประชุมกนง.นะคะ ซึ่งช่วงบ่ายนี้ก็จะทราบว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีจริงๆเนี่ยก็น่าจะยังส่งผลทำให้เงินบาทอ่อนค่าขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ
ก็เป็นไปได้ว่าจะทำให้ราคาทองในประเทศแพงขึ้นด้วยค่ะถ้าลด
อันนี้คือถ้าลด 0.25
ค่ะลด 0.25 แต่ถ้าลด 0.5 นี่ก็จะยิ่งเหมือนเพิ่มเกียร์ลิ่งเหยียบคันเร่งเข้าไปอีกค่ะแต่โดยรวมเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์มาเรามองว่าตลาดค่อนข้างรับรู้อยู่แล้วนะคะจะเห็น
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้จากเงินบาทที่ค่อยทยอยอ่อนค่าขึ้นมา
คือ
ค่ะ
ค่ะ
ตอบรับกันพอสมควร อันนี้คือปัจจัยหลักเลย
ใช่ค่ะ ปัจจัยหลักของวันนี้ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้เองก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นการประกาศตัวเลข GDP ของสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลข GDP ไตรมาสแรกนะคะ ก็อาจจะต้องมาดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจ
ค่ะ
GDP เขาออกมาดีไหม
ถ้าดี
ถ้าดีทองก็น่าจะกดดันให้ลงเล็กน้อย แต่ถ้าไม่ดีก็มีโอกาสที่จะปรับตัวให้ขึ้นเนี่ย
เป็นเพราะว่าไปโยงกับ
ค่ะ
QE ไหมคะ หรือว่า
ค่ะก็มองไปในเรื่องของการโยกย้ายเงินค่ะ เพราะว่าอย่างสมมติว่าถ้า GDP ออกมาดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่าเงินดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้นทองคำก็จะปรับตัวลดลงค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้เหมือนกับเป็นแรงชักเย่อกันระหว่างนักลงทุนรายใหญ่นะพวกกองทุนต่างๆกับรายย่อยที่เห็นราคาโดนจะบอกว่าทุบลงมาก็ไม่ใช่คือโดนขายออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็รายย่อยก็เห็นถูกก็เลยเข้าไปซื้อตอนนี้สภาวะการแบบนั้นนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 อย่างตอนนี้เองอย่างวันนี้ก็มีตัวกราฟอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเป็นภาพสรุปของตัวกองทุน
ค่ะ
SPDR มาให้ดูเหมือนกันซึ่งอันนี้ค่ะก็คืออย่างถ้าเราเทียบกองทุนกับ
ค่ะ
SPDR มันก็จะชอบเทียบเหมือนกับนักลงทุนรายย่อยอย่างบางที่เราเห็นว่านักลงทุนแห่ไปที่ร้านทองไปซื้อทองหรือไปขายทอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การที่เป็นตัวเลขของ SPDR บวกลบออกมาก็คือนั่นหมายถึงว่ารายย่อยทั่วโลกเพราะว่าทุกคนส่วนมากก็จะเข้าไปซื้อที่
อ๋อ
ETF ของ SPDR และ
ค่ะ
ETF กองนั้นก็เข้าไปซื้อใน SPDR อีกครั้งหนึ่งดังนั้นเองตอนนี้ค่ะสัญญาณโดยรวมนะคะอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
สมมติถ้าเรามาดูที่สไลด์ที่2นะคะก็จะเป็นตัวเลขการซื้อขายของตัว SPDR เองก็จะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มีการสรุปมาให้ในแต่ละปีนะคะก็คือว่าอย่างของปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็จะมีตัวเลขเทียบว่ามีปริมาณการซื้อเท่าไหร่
ค่ะ
อือฮึ
มีการขายเท่าไหร่
ค่ะ
ของปีนี้เองนะคะก็จะมีการเทียบตั้งแต่เดือนมกรา
ค่ะ
ไล่มาแต่ละเดือนจนถึงเดือนปัจจุบัน
ค่ะ
ค่ะก็อย่างสมมติถ้าดูตามกราฟเองนะคะก็คือกราฟของการซื้อขายทองคำก็จะเห็นได้ว่าในปี
ค่ะ
2555 เนี่ยค่ะสีเขียวเนี่ยคือเป็นเน็ตปริมาณที่มีการซื้อ
ค่ะ
นะคะซื้อมาทั้งหมดประมาณ200 ตันได้
โอ้โหแทบไม่เห็นเลยนะ
ขายค่ะ ใช่ค่ะส่วนขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100
ค่ะ
ตันนะคะเน็ตแล้วทั้งปีเนี่ยก็คือว่าซื้อมากกว่า
ค่ะ อืม
ก็คือตัวสีเหลืองนะคะนี่เขาเข้าใจเอาสีเหมือนกันสีแดงกับสีเหลืองนะคะ อย่างถ้าเป็นเน็ตออกมาเราก็อยู่ที่ประมาณ100 ตันได้ก็คือเป็นเน็ตของการซื้อแต่พอเรามาไล่ดูเนี่ยเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วค่ะมกรากุมภามีนาเมษา
ค่ะ กรา
อืม
พฤษภาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเน็ตปริมาณการซื้อแทบจะไม่มีเลย คือซื้อน้อยมากแต่ละเดือนซื้ออยู่ที่ประมาณสัก
อืม ขายอย่างเดียว
5 ตัน 1 ตัน
ค่ะ
2 ตัน แต่ปริมาณการขายเนี่ยกลับมากอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างมกราเนี่ยขายออกไปเกือบๆประมาณ
ค่ะ
30 ตัน
ค่ะ
อืม
กุมภาเนี่ยขายเยอะสุดนะคะ ประมาณสักเกือบๆ80 ตันได้นะคะ
ค่ะ
ก็เห็น
อืม
ก็แต่ละเดือนเนี่ยจะขายมากส่วนเมษาเนี่ยเยอะที่สุดเลยจนถึงปัจจุบันก็คือเกือบ
อืม
ค่ะ
150 ตัน
เมษาก็คือช่วงที่
ค่ะ
ช่วงที่ทองลงมากๆใช่ค่ะ
ตกไปโลสุดเลย 1,320
ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นก็คือมีแรงขายจากทางนี้ออกมาด้วยค่อนข้างมากนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมามกราจนถึงพฤษภาคมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ตัวเลขที่เป็นเน็ตตัวสีเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จะติดลบละก็คือ
ค่ะ
อืม
เป็นปริมาณการขายมากกว่าปริมาณการซื้อ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งเหมือนกันที่อยากให้นักลงทุนดูว่าอาจจะต้องเริ่มระมัดระวัง
อ่า
เพราะว่า
ค่ะ
ในแง่ของฝั่งที่เป็นฝั่ง investment เองนะคะฝั่งที่เป็นฝั่งนักลงทุนเองปริมาณการซื้อเนี่ยอาจจะไม่มากแล้วแต่ว่าถ้ามาดูในฝั่งที่เป็นฝั่งจิวเวลรี่เรายังถือว่าซื้อเยอะอยู่นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะอย่างไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่ะกลุ่มจิวเวลรี่ซื้อเพิ่มขึ้นมาประมาณ
อ่า
19% ได้
อืมค่ะ
ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเองก็มีตัวเลขของกองทุนมาให้ดูด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการสไลด์ที่3นะคะ ก็จะเป็นการสรุปตัวเลขของกองทุนมาว่าในแต่ละรอบเนี่ยกองทุนแต่ละอันที่อย่างกองทุนพวกนี้เวลาจะซื้อทองเขาก็จะไปซื้อผ่านในตัว
อืม ค่ะ
SPDR
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็น subset ของกราฟเมื่อกี้แล้วอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
ว่าที่มีปริมาณเยอะๆอาจจะมาส่วนหนึ่งมาจากกองทุนด้วย
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งมาจากรายย่อย
ค่ะ
ค่ะ
อย่างกองทุนที่เราได้ยินคุ้นหูกันนะคะคือ Soros
อ่า
Soros เนี่ยค่ะไตรมาส 4เนี่ยขายลดลงมาประมาณ 55% ได้
หมายความว่าไงคะขายลดลงมา
ค่ะ ก็คือจากของเดิมที่เขาถืออยู่นะคะ
อ่าฮะ
ก็คืออย่างสมมติว่าของเดิมเขาถืออยู่ประมาณ 5 ล้านหุ้น
ค่ะ
อืม
ลดลงมา 55% จาก 5 ล้านหุ้นก็เหลืออยู่แค่ประมาณ
อ๋อ
อ๋อ
2.5ล้านหุ้น
ก็คือเกินครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือจริงๆแล้วตัว Soros เองตัว
ค่ะ
ปริมาณทองที่เขาถือเนี่ยค่ะ
กองทุนอ่า
หุ้นของตัว SPDR ถามว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ว่าก็ไม่ได้มากกับกองทุนที่เป็นไซส์ใหญ่ๆ กองทุนอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือแต่ว่ากองทุนนี้ถือว่า
ค่ะ
มีผลในเชิงจิตวิทยามากกว่า เพราะว่าเวลาที่ออกมาให้ข่าวให้อะไรก็คือก็จะค่อนข้าง กระทบหรือว่านักลงทุนรายย่อยก็คือค่อนข้างจะรู้จักกองทุนนี้ดีนะคะ
อือฮึ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะแต่ละกองก็จะเห็นได้ว่ามีการทยอยขายออกมาเรื่อยๆ
ใช่
Northern BlackRock ก็คือพวกนี้ก็เป็นการทยอยขายออกมานะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเองทาง Deutsche Bank นะคะก็มีการคาดการณ์ว่าในตัว SPDR เองเนี่ยค่ะอาจจะมีการขายเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
ค่ะ
2 จนถึง 4 ล้านออนซ์นะคะ หรือว่าถ้าเทียบเป็นตันก็คืออยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
56 จนถึงประมาณ100 115 ตันได้
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรายังมองว่านี่ก็ถือว่าอีกหนึ่งปัจจัย
ปัจจัยค่ะ
ที่ยังสามารถกดดันราคาทองคำจากนี้ไปจนถึงช่วงประมาณปลายปีค่ะ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์นะคะ
ค่ะ
คุณมนแนะนำยังไง มองแนวโน้มก็ยังลงอยู่ปัจจัยดู
ค่ะ
SPDR ก็ยังไม่ได้หยุดหย่อนยังขายยังต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะโดยรวมเนี่ยค่ะการที่จะเข้ามาซื้อแล้วถือยาวเป็นระยะยาวข้ามปียังไม่เหมาะนะคะเราก็ยังแนะนำเป็นการลงทุนระยะสั้นอยู่ซึ่งระยะสั้นอย่างตอนนี้ปัจจัยที่ต้องดูเนี่ยก็คือค่าเงินบาทตัวหนึ่งเนี่ยก็ยังสำคัญอยู่เหมือนกันนะคะอย่างแต่ถ้ามาดูฝั่งที่เป็นราคาทองต่างประเทศก็จะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อคืนนี้นะคะ
ยังไม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังวิ่งอยู่ระหว่างประมาณ 1,370 จนถึง 1,400 เมื่อคืนนี้ขึ้นไปประมาณ
ค่ะ
1,399 ยังไม่ผ่านแนวต้านแรกของในรอบนี้คือที่
ค่ะ
1,400 ถือเป็นแนวต้านจิตวิทยา
ค่ะ
ซึ่งถ้าผ่านแนวนี้ได้แนวต้านต่อไปจะอยู่ที่ประมาณ 1,420 ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,370 อย่างช่วงนี้ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นระยะสั้นนี่หมายถึงว่าจากนี้ไปอาจจะจนถึงแค่ประมาณสิ้นสัปดาห์นี้
ค่ะ
ค่ะ
2 วันข้างหน้านะคะก็คือกรอบราคาก็จะอยู่ระหว่างประมาณ
ค่ะ
19,900 นะคะกับ 19,500 ก็คือยังวิ่งระหว่าง
อ๋อ
อืม
1,370 จนถึง
ค่ะ
1,400 เหรียญคือแนะซื้อขายตามนี้แต่ถ้าหลุดแนวในแนวหนึ่งต้องตั้งจุด
วิ่งในกรอบนี้ค่ะ
stop loss ด้วยเหมือน
ค่ะ
ค่ะอัน
กัน
ก็ต้อง
นี้สำคัญ
ค่ะ
เล่นเร็วมาก2
มาก
วันเท่านั้นเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะถ้า
ส่วนค่ะ
ถัดไปนิดนึง
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางนี่คือเป็นหลักอาทิตย์ละอาจจะประมาณ1จนถึง2อาทิตย์ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะจะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยภาพใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่เห็นไหมคะก็คือตัวกราฟยังลงอยู่แต่ว่าในตัวย่อยๆก็ยังมีโอกาสในการดีดขึ้นคือเรามองเป็นลักษณะของการ
ค่ะ ค่ะ อืม
rebound การดีดตัวขึ้นมาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่แนวรับเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ 1,320 ก็คือจุดต่ำสุดเดิมใช่ค่ะตอนเดือนเมษาแต่โลรอบนี้ราคาสูงกว่าเดิมนะคะก็คืออยู่ที่
โลเดิม ค่ะ
18,800 เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเงินบาทเราช่วงนั้นอยู่ประมาณ
แข็ง
29 28 กว่าๆแต่ตอนนี้อยู่ประมาณ
ค่ะ
30ละก็เลยทำให้ราคาในประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ได้ค่ะวันนี้ก็ชัดเจนมากเลยนะคะขอบคุณคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มนมากเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วง